มานะจ๊ะมาทำบุญนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆจ้าวันนี้โอ๋จังมาวัดนะจ๊ะ มาจักขัน เป็นวัดป่านะคะ เอาว่าเอาอันนั้นมาใส่เอาไปใส่ใส่ อันนั้นน่ะเอาเดี๋ยวเอาไปใส่อัน
ที่บ้านผู้
<laughs>
มามามายินดีต้อนรับทุกคนทุกคน มาไกลบ่
บ้านผือจ้ะ
ถ้าบ้าน
มาแต่บ้านผือจ้ะ
เอา เอาข้าวสารไปกินข้าว เดี๋ยวนี้มาที่รอบรรพชิตมา ไปส่งหลวงพ่อ
ยัง
แม่นบ่
พ่อไปใส่บาตรไหม
ตา
เปิดเองไปแล้วไปเปิดรถพ่อนะเป็น
ก็
น่าจะเปิดเองเลย
ผู้ชาย ไปเปิดเลยพ่อพ่อเป็นคนเปิด
มาจากไหนพี่น้องกันนะ
เปิดแล้วก็ใส่ ใช่เลย
ไม่พี่น้องกัน
มันมาหยุดบ่กับว่าที่กายบ่
พ่อสนามจักรบ
เอาพ่อก็มาเปิดให้น้อง
โอ้แค่ปีแล้วยกเป็น สามปีแล้วเนาะ อันนี้ในรอบ ในรอบสามปีเต็มเป็นบ่ เมื่อวันที่ไหน ที่เก้าบ่ ที่เก้ามิถุนาเนาะ โอ้แป๊บเดียวสามปีแล้ว
เจ้า
สิบเก้ามิถุนา
เจ้าก็ติดตักเจ้า
พระสงฆ์มาว่าแต่ว่าคือถวายทาน แต่ภารกิจและถวายทาน ถวายภัตตาหาร เออ กินข้าวกินน้ำกันไม่ออกมาแต่บ้านไกลกัน
เจ็บหัวเข่ากูก็ยืนได้ไหม <laughs> มันเจ็บขา หลวงพ่อท่าผู้ใหญ่บ้านมา
นี่บ้านบ้านไหน
บ้านบ้านยังก่อนนะพี่ ผู้ใหญ่บ้านบ้านยังก่อน บ้านทับยังก่อน บ้านทับอย่างนี้แหละ <laughs> หนูก็จำบ่ได้
เอาไปออกมาตะวันถือมาเป็นบุญกันเฮา มากินข้าวกินปลามาเป็นพี่เป็นน้องกันเฮา ไปทาน้ำพ่อใหญ่อีก
เราเจ็บขาแม่น่ะ
เห็นพ่อใหญ่มาท่านมา
ผู้ใดก็เป็นคือกันนั่นล่ะ
คุยกับผู้ใหญ่บ้านไม่มีเรื่องกันยังสั่น
<laughs>
คือสิบ่ผิดกันดอก <laughs> ผู้ใหญ่บ้านสิมาส่ง
ยิ้มว่ะ องค์สุดท้ายน่ะ
เอาสิได้ทาน้ำพ่อใหญ่อีก ไม่ออกหิวเข่าแล้วก่อน
เนี่ยองค์ซูมได้อยู่เนี่ย
บ่แอวไม่ออกบ่ได้บ่ได้กินกินข้าว
เออสัญญาแต่มันก็สิมีแนวคือว่าหันนี่ล่ะพอดี เออสิเฮ็ดใจเมื่อมันแหละที่